เอาเลยปริมาตรมาคำนวณให้เด็กเตะพอดีครับ
พอดีกับอายุใช่ไหมพี่
อายุ เบอร์5ก็ใหญ่เกินไป
นี่นะพี่
การสปริงบอลการใน control บอล pressing ก็จะช้ากว่าลูกเบอร์5
อ่า
เวลาเตะ คือถ้าต่ำกว่า10ขวบก็เป็นบอลเบอร์4
ครับ
เป็น Mountain ตัวนี้เป็น 3 4ที่สนามที่ว่ามัน
อืม
นุ่มแล้วก็ที่เขาใช้แข่งขัน เอาตัวที่แข่งขัน มา เตะในการซ้อมครับพอเวลาไปซ้อมก็จะเตะบอลที่ตัว
ครับ ของน้ำหนักเดิมน้ำหนักจริง
นะครับ การบอล
นี่โอ้พร้อมแล้วนี่มีเสื้อด้วย
ซ้อม
นี่เสื้อ academy
เสื้อมีวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยครับ5สีแบบนี้ เป็นแบบ5 สี
อ๋อ
มีเสื้อมีกางเกงครับ
โอ้ไล่จันทร์ถึงศุกร์เลยอ่ะแล้วเสาร์อาทิตย์อะหยุด <laughs> รอเลยรอเลยรอเลย
แต่ ไม่หยุดแข่งขันครับ เสาร์ที่แข่งขัน และเป็นเสื้อผู้รักษาประตู
อืม
ครับเยี่ยม
แขนยาว
ครับ เสื้อ สีชุด
อันนี้ตัวอะไรครับพี่
นี้ เดินให้เป็นชุดเด็กครับ
อ๋อชุดเด็ก
ให้เป็นชุดแบบตัวนี้ครับ
อ๋อที่จะมา academy
ถ้าผู้ปกครองมัน200อ่ะ
อ๋อผู้ขอบ200
ก็ เสื้อผู้ปกครองนี่เป็นเสื้อเป็น VIP ครับ
อ๋อ
เป็น Super Ten จะมีแต่เบอร์10อย่างเดียว
ครับ
มีแค่เบอร์10ผู้ปกครองของเบอร์10อย่างเดียว
นะครับ ล้อมมาก ไม่คือมาที่นี่นี่ถ้าไม่เจอกันไม่กี่วันไม่เจอกันไม่เท่าไหร่แต่ของครบ
นะฮะไม่เช่า10 บาท
<laughs> 90 บาทอ๋อนี่สตางค์
10 บาท
10 บาทค่าเช่า
ค่าเช่า ใครไม่เอารองเท้ามาก็มาเช่าเลยครับ
อืม
เช่าสตาร์ท
เช่าสตางค์10 บาทถุงเท้าก็ นี่นะครับครบเลยถุงเท้าคู่อะไรเนี่ยพี่
60ครับ
10 บาทนะครับนี่ มีครบมีแต่ตัวกับหัวใจก็มาเตะได้ละ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้นะ
ของที่ลึกอีกครับ
อ๋อ
ของฝากข้างบนพวกอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ นี่นะครับมีป้ายจะไปทางไหนนะครับเยอะแยะเลยนะครับ อ่านเอาเองครับป้ายนี้ยังไม่สะเทือนเดี๋ยวดูป้ายหน้า ป้ายหน้านี้มีสะเทือนนะครับ เดินผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะเนี่ยป้ายหน้าเนี่ย เดี๋ยวไปพาไปดูป้ายหน้า เดินผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับเดินให้ดี ต้องดูว่ามากับใครนะครับเดินให้ดี เดี๋ยวจะมีสนาม วอลเล่นะครับด้านนี้เป็นสนามวอลเล่เป็นปูนนะครับแล้วก็ ขัดมันทาสีนะครับตอนนี้ท้ายสนามบอลมีสนามเปตองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับที่นั่งที่พักกว้างขวางนะครับร่มนะครับเดี๋ยวหลังคาขึ้นเนี่ยร่มทั้งวันเลยนะครับ บ่ายๆนี่ร่มหมดแล้ว นั่งชิลได้เลยนะครับ
ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้น5 บาท
ลูกชิ้น5 บาท
สำหรับเด็ก
นี่มีลูกชิ้นด้วยนะครับ ลูกชิ้น5 บาทนี่ขายได้วันเป็นหมื่นนะพี่เขาบอก <laughs> ล้อเล่น นี่นะ เด็กน้อยครับ หน้า กว้างกว้างมากนะครับโอ้โห